เอ่อทีมงานในนั้นด้วยก็จะมีศิลปินมีแดน
อืม
อ่าแล้วน้องๆ
เซอร์มีนักดนตรี
คือน่าจะสองร้อยชีวิตเนาะ
ไม่แล้วแล้วปกติ
ใช่
สองร้อย
ประมาณสองร้อย
ที่แบบว่า
ชีวิต
ชีวิต
กาดเกิดคนจัดงานนู่นนี่นั่น
เขาเขาไอ้นั้นอ่ะ
sound mix นู่นนี่นั่นมาทั้งหมด
เขาอ่ะจะมีโปรโมชั่นเท่าไหร่บ้างอ่ะ
อะไรนะ
หมายถึงว่าแพ็กเกจเนาะ
เออเราอยาก
อ่าแพ็กเกจ
ก็เดี๋ยวเขาลงคอนเดี๋ยวให้เรา
รู้เนี่ย
แพ็กเกจคอนเสิร์ต
แบบส่งมาให้
อ๋ออะ
อ่ะอ่า
ดู
ถ้าเกิดห้าแสนพี่มดโทรดิวเลย
เออ
เออ แล้วถามเขาว่าอาจทีละฤดูเงี้ยราคายังไง
อะไรวะเบสมึงไม่ได้คุยกับกูแบบนี้ อยู่นะ
ฮะ
ฮะ
อ้าวดิวตรงนี้เลยให้ให้จบให้ชัวร์ว่าบิ๊กได้สปอนเซอร์จริง
เออ ไม่น้องน้องไหวไหม
ใช่
ไหวนี่ไงหนูไม่ท้ออีกแสนห้า
เออไม่ออก
เออจบ
มีคนน่ารักมากอ่ะเอ้ยจริงๆนะ
เออ
คนดูไม่ท้อคนขายไม่ทิ้ง
แบบว่า ใช่คือนี่เป็นเจ้าของแบรนด์นี่ร้องไห้ไปแล้วเหรอ
ใช่ อืมแกแอบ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 
ร้องเลยร้องเลย
เอ้ยป้า
สั่งตามนี่ได้ตามใจเลย
เจ้าของแบรนด์ร้องไห้แล้วว่า
ไม่ท้อ หนูไม่ท้อหนูนั่งอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ห้าแสนพี่มดโทรดิวให้เลยนะคะพี่มด
อืม ใช่
ดิวดิวดิว
โทรดิวให้
confirm เลยแบบยืนยันเลยว่าเป็นส
อ่า
แล้วเขากี่บาทอ่ะเขากี่บาท
ปอนเซอร์ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยรู้ไม่เคยถามเหมือนกัน
พอโทรไปถึงล้านห้าพี่มด
สรุป ไม่
พี่มดช็อก
สรุปสามล้านห้าทั้งที่ ทั้งฤดู
ทีมถ้าเป็นแบบนี้สามล้านห้าค่ะพี่มดห้าแสนไม่มีประโยชน์เลยเป็นกลับบ้านได้เลยครับผม
จบ ครับผม ไม่เดี๋ยวอาจจะเป็นแบบถ้าโอเคเราไม่ได้ได้ได้ในเจนนั้นเราก็อาจจะมาเป็นไลฟ์คู่อะไรอย่างนี้
อืม ใช
เอ่อ
อ่ามันก็คุยกันได้ในอีกระดับหนึ่ง
ใช
แบบโอเคได้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
่ อืม
ไม่ได้สปอนเซอร์โตเกียว
เออ
เออ
เขาอยากได้สปอน
โอเคได้
ไม่
เซอร์
ใช่
ได้ไม่เอา
ได้
โตเกียว
ไลฟ์มัน
ไม่เอาไหล
หนูทำหนูทำให้ทีมโตเกียว
อ่
เอ
อันนี้
เอ
ไม่เอา
า
อ
ไม่เอาให้ตัวเอง
อ
งั้นทุกคนก็ต้องโกรธค่ะ
ใช
เออ่
ทุกคนก็ต้องกดค่ะเดี๋ยวเรื่องร้องไห้เป็นหน้าที่ของพี่มดค่ะ
มันมาถึงครึ่งทางแล้วมันต้องไปให้ถึง
อืม
ใช
ใช่
่
เนี่ยกดคนละหนึ่งออเดอร์เนี่ยครบแล้วเนี่ยทุกคนถ้าทุ
ใช่
สี่แสนค่ะเบสบอกแล้วสี่แสนเบสร้องเพลงให้
กคนช่วยคนละหนึ่งออเดอร์
อืม
ฟังนะคะ
เออ
เออ
อ่ะสินค้าช่วยอะไรบ้างคะกูต้าครีมมี่เนี่ย
ขาวค่ะพูดได้ไหมคำนี้
ได้ได้ได้เลยได้เลย
กระจ่างใส
เออ
ผิวมีออร่าเขากูต้ามันแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเรากินไปทาไปมันทำให้ผิวเราขาวขึ้น
เออ ใช่ ใช่
boost ผิวของเราอันนี้ก็คือกินไปเลยอัดเข้าไปเลยเช้าสองเย็นสอง
บูทบูท อืม อืม
อืม
วันหนึ่งทานได้สี่เม็ด
ใช่
อืม
ส่วนอันนี้ทาไปเลยเช้าเย็นนะคะเป็นครีมบำรุง
เออ
boost ไปเนี่ยคือซื้อเซตเนี้ยคือครบจบขาวแน่นอน
อืม
พี่คิมกินกี่
เออ
ได้ได้
กี่ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่าผิวเราเปลี่ยน
ไอ
อืม
คือถ้าสมมติผิวเรื่องเรื่องผิวใสผิวเล่นแสงอ่ะมันคือตั้งแต่แบบประมาณสามกระปุกอ่ะคือรู้เรื่องเลยว่าแบบเวลาเราออกแดดอ่ะผิวเราเริ่มเล่นแสงขึ้น
อืม
มันลื่นขึ้นอะไร
ผิวมันสุขภาพเออใช่
อืม
อย่างงี้ปะ
ใช่ใช่แต่กระปุกแรกสองกระปุกแรกผิวลื่นสิวหาย
อืม
ใช่
ดีเนาะตรงสิวหายอ่ะ
ใช่มันช่วยเรื่องสิวบางคนอ่ะเป็นสิวที่หลังสิวที่หน้าอกหาย
อืมมันมีซิงค์ไง
คือตัวนี้กินตัวเดียวคือครบจบแล้วอ่ะ
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นพวกแกกดไปในราคานี้คิมบอกเลยราคานี้เป็นราคาที่แบบพี่มดเขาสต็อกเยอะมากเพื่อให้
เออ
อืม
คนได้กดราคานี้กันไม่ใช่ว่าเราไม่ใส่จริงนะเราได้ trademark ซึ่ง trademark อะคือถ้าจะได้คือต้องใส่จริงเท่านั้นและ
อืม
อืม
เราได้มาและเราใส่จริงแต่เราสั่งผลิตเยอะเพื่อที่จะได้ให้ราคานี้แก่ทุกคน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นยอดห้าแสน support โตเกียวมิวสิก
มิวสิก
นะคะทุกคน support เบสจะสี่แสนแล้วเดี๋ยวสี่แสนเบสร้องเพลงให้ฟังก่อนไม่กล้าบอกเธอเพลงที่ตอนนี้อยู่
เออ
ตอนนี้ถ้าทุกคนช่วยกันกดคนละหนึ่งตะกร้าจบแล้ว
ในใจ
เออ
ใช่
เนี่ยหก
ตอนนี้
หกพันหกร้อยคนใช่ไหมคนละหนึ่ง
หกพันคน คนละหนึ่งเนี่ยจบละ
คนละหนึ่งเซตเนี่ยร้อยกว่าบาทเองอืม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใช่แล้วค่ะ
ร้อยกว่าบาทเร็วค่ะทุกคนช่วยกันคนละหนึ่ง
ใช่ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังขอยอดสี่แสนก่อนได้ป่ะ
สั่งไปคนละเซต
ใช่คือคือ
อ่าได้เอาเพลงไหนได้หมดเลยเนี่ยอะไรเหตุผลที่ไม่อยากเป็นเพื่อนกันเนี่ยร้องได้เอามา
เออ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูกดเองงั้นอะกูอยากฟัง
เอาให้ถึง พี่ร้องเพลงเป็นบ้าพี่แจ๊คร้องเพลงบ้า
ไม่เป็นเลยครับ
ร้องเป็นนางร้องเป็นนางเคยเป็นนักร้องที่แบบเป็นลาตามร้านอะ
เฮ้ยร้องอย่างเพราะ
เอ้ย
เคยเป็นใน ไปกินเหล้า
ไหนขอไหนโชว์โชว์หน่อยอ่ะแค่ เวิร์ดเดียวก็ได้
ไม่กล้าบอกเธออะ
มันร้องไงวะ
ร้องไงนะ
จะบอกว่ารักเธอจะใช่หรือเปล่า
โอ้กูยอมแล้วให้เขาร้องเลย
อุ้ยเพลงเพราะแต่เพราะมาก
ไม่ เร็วอยากฟัง
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรพูดมา
เอาเพลงอะไรที่พี่ถนัดอะไรอยากฟังพี่ร้อง
พี่ถนัดเพลงเดียวเลย
อ่ะ
เพลงอะไร
เพลงจีบเมียพี่เลย
เอ
เออ
เพลงเดียวเลย
อ
เอาว่ามา
เคยร้องเพลงจีบมึง
ไม่เคย
เอา
มึงจีบเมียคนไหนอะ
กูเคยร้องจีบมึงหน้าไหลเขาเคยร้อง
เราเราเป็นเราเป็นเราเป็นคู่รักแบบ hardcore เหรอคู่เนี้ย
เออ
ใช่ใช่อะคอ แต่เขาก็อ้อนเหมือนเบสนั่นแหละแบบเวลาแบบว่านอก
ไม่คุยหวาน
ใช่
กล้องก็อ้อนเหมือนกัน
แล้วก็
หนูไม่ hardcore ขนาดนี้
อืม คนใต้ดุนะคนใต้ดุ
คนใต้ดุนะคนใต้ดุนะ
หนูไม่ hardcore หนูพูดดีเวลา
กดปลาย
ใช่ไหม
เวลาพูดเวลาพูดกับคนรักหนูพูดดี
ทางได้ค่ะ
พูดยังไงอ่ะพูดไง
พูดยังไง
อ่ะเบฟค่ะอย่างงี้ป่ะแว่นมานี่มาอย่างงี้ไม่เอา
เออแว่นมานี่มา
แว่น
เป็น
ไม่บอกหรอกเราก็ต้องให้คนรักเราได้ฟังคนเดียวสิ
มานี่มา อืมใช่ใช่ อ้าว
เบสเขาแบบ
เฮ้ยสามหมื่นเฮ้ยหกมาแล้วเลขหกมา
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะได้ฟังเบสร้องเพลงแล้วจะได้ฟังเบสร้องเพลงแล
แล้วนะ เฮ้ย
เอาใกล้แล้วใกล้แล้วไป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 
้ว
เออเออ
เออคือทุกคนค่ะทุกคนกดไลค์นี้ทุกคนไม่ได้ support เบสอย่างเดียวเพราะว่าถ้ายอดถึงห้าแสนปุ๊บอะเราได้
ใช่
support พี่บิ๊กด้วยโดยการที่แบบพี่มดจะเป็นสปอนเซอร์ให้ในการโตโตเกียวมิวสิก
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ใช่
คือมันได้ทั้งคู่อะคือแกได้ support ทั้งคู่อะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เบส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 ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เท่านั้น
รวมไหมไม่รวมใช่ไหม
อ่ะไปเอาให้ถึง
เออ ไม่กล้าบอก
เราขาดอีก
เนี่ยเล็บจะไปตามนะ
เธอ
เราขาดอีกจะแสนนิดนิดเอง
แบบนี้ คือแบบว่า
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย
แสนนิดนิดเอง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาหกสามแล้ว
หกสามแล้ว
ขอคนละ
เอ้ย
เร็ว
หนึ่งออเดอร์ค่ะทุกคน
อืมมาแล้วมาแล้ว
ๆดันยอดห้าแสนเพื่อด้อมใช่
สิบจุดสิบเอาไปเลยเอาให้มันถึงเอาให้มันถึง
เอาให้มันถึง
คนละหนึ่งแค่นั้นเองคนละหนึ่งออเดอร์ก็จบแล้วเนี่ย
ใช่แล้วเก็บปลายทางยอดขึ้นค่ะคุณพี่ บอกมีตังกดเก็บปลายทางไปก่อนเลยระหว่างที่ของกำลังเดินทางเราก็
อืม
หาตังค์มาจ้ะ
เก็บเก็บตังค์ใช่มาจ่ายตังค์ค่ะแค่นั้นเลย
อืม
นี่ไงมันมีมันมีตะกร้าที่ถูกอยู่หรือเปล่าคะที่แบบอันนี้ปะที่มันมี่แค่อันเนี้ย
ใช
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ใช่ครับ
อืม
คนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรับรองว่าครบ
เฮ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเองเหรอในไลฟ์อ่ะ
ไม่ตอนแรกมันหนึ่งร้อยหกสิบสี่แต่ว่าเหมือนคูปองมันหายโค้ดหมด
โอ้ยอ๋อมัน โค้ดมันหมดใช่ครับ ทุกคนรีบกดเลย
กดกดชำระเงินไม่ได้
ไม่เป็นไรไปทางไป
ครีมขึ้นราคาแล้วตอนแรกสองร้อยห้าบาทตอนนี้สองร้อยสามสิบเห็นไหมเรียบร้อยไม่กดแต่แรก
เรียบร้อย อืมสั่งแล้วค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาท
เฮ้ย นี่ไงมันลดลงมาแล้วตอนแรกมันมันเอ้ยมันขึ้นว่ะไม่ได้ลด
มันขึ้นว่ะ มันขึ้น
จากเจ็ดจากหนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ่แปดสิบสามแล้วว่า
เออ ใช ใช่ใช่
อืม
ทุกคนรีบเร็ว
ใช่ กดเลยทุกคนกดสินค้าไปเลยปลายทางได้นะส่งฟรีมีปลายทางด้วย
มันขึ้นแล้วว่ะราคามันขึ้นแล้ว
อืม
ไปเร็วไปเร็ว
อืม
อีกแค่เอื้อมเราก็จะสี่แสน
ไปเร็ว
ใช่
ไปกันต่อไปกันต่อ
อีกแค่เอื้อมเราก็จะห้าแสน
ไปกันต่อ
ตะกร้าสามกดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ดูกันเลยทุกคนช่วยเรื่องอะไรคะ
ผิวค่ะ ผิวกระจ่างใสผิวขาวเป็นกูต้านะคะกูต้าแบบโลชั่นแล้วก็กูต้าแบบทานนะคะทุกคน
อืมเรื่องงานผิวเลย ใช่ ใช่ ตะกร้าสามได้กี่กระปุก
ครีมมี่กูต้า
อืม
ตะกร้าสามหนึ่งกระปุกนะครับ ถ้าตะกร้าสองจะได้ไปสามกระปุกเนอะในราคาร้อยกว่าบาทเอง
เออ นี่จริงๆซื้อเซตเนี้ยที่อยู่ตรงหน้าเบนเนี่ย
ตะกร้าสามก็ได้สามกระปุกเหมือนกันคนละ
อ้าวสามกระปุก
ที่ได้ทั้ง
เออ
เหมือนกันเหรออันนี้ใช่ไหม
ครีมด้วยแล้วก็ได้กระปุกแบบทานมาด้วยเนี่ย
นี่นะ
อันเนี้ย
อ๋อ
ใช่ใช่จะ
อันเนี้ยคุ้ม
สามกระปุกไหมหรือกระปุกเดียว
สี่แสนแล้ว
เออนั่นแหละ
ดัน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 ไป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 
เออหนึ่งกระปุก ตะกร้าหนึ่งดิต้องตะกร้าหนึ่ง
คิมมี่ตัวอะไรสุดๆใช่
ใช่
ทานตอนไหนดีสุดคะตื่นมากินได้เลย
เฮ้ยหนูเพิ่งสังเกตว่าครีมมี่มันคือชื่อพี่
ใช่
ใช่เฮ้ยเธอกดกดหน้าจอทีหนึ่งโอเค
คือเรากิน คือเรากินตั้งแต่ แบรนด์ยังไม่เปิด
อืม
แล้วก็เห็นผลเลยรับพรีเซนเตอร์
รอ test อ่ะอืม
ก็คือเอาชื่อตัวเองมาตั้งเป็นชื่อแบรนด์เหรอ
พี่เขาคิดเอง
ใช่
เราไม่ได้กิน
อ๋อ
ใช่แล้วก็มันเลยจึ้งมาก
ใช่ก็เลยติดหูเป็นว่ากูต้าครีมมี่กูต้าครีมมี่อะไรอย่างงี้
เพิ่งสัง เพิ่งสังเกตว่าเป็นชื่อเดียวกันอ๋อ
ใช่
ใช่แล้ว
อ่ะทุกคนช่วยกันกดเร็วจะสี่แสนแล้วสี่แสน
เร็วเร็วเร็วจะสี่แสนแล้วเร็ว
สี่แสนเดี๋ยวร้องเพลงเดี๋ยวเบสร้องเพลงให้ฟัง
สามหมื่นอีก
ได้
สี่แสนเบสร้องเพลงให้ฟังห้าแสน
สามหมื่นเร็ว
support
อืม
โตเกียวมิวสิกนะคะทุกคนค่ะได้ support ทั้งสองคนเลยโรคประจำตัว
ใช่
ทุกคนเรา
เป็นโรคอะไรคะ
ไปถามมาแล้วนะคะ
อ่า
อ่า
ถามมาแล้ว
เราไปถามราคามาแล้ว
อ่า
ถ้าหกเดือน
อ่า
เจ็ดแสนห้า
อ่า
อ่า
ถ้าหนึ่งปีหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
ล้านห้า
ห้า
ห้า
อ่
แล้วพี่มด
เออ
า
ให้เท่าไหร่
ไม่ถ้าทุกคนทำมันจะมีอีกแบบก็คืออ่าในไลฟ์สด
อ่ะ อ่า
อ่า
เป็นอี
สนับสนุนคือ
พี อี พีละสามหมื่นเราจะ support ห้า
อ่า อ่า
อีพี
อี พีอ่า
เอ อเห็นไหมเบสยังงงตอนนี้เบส
คือถ้าสมมติว่าอ่ะ อ่ะ
เฮ้ยยังงงอยู่
โอเคก็สมมติว่าเดี๋ยวเราจะอธิบายคร่าวๆเนาะเขา
เบสงงคืออะไรวะ
อ่า
ก็เวลาที่จะไม่ได้มีงานแสดงเนี่ยเขาก็
อ่า
อืม
จะมีในกลุ่มปิดเขาจะมีเป็น อี พี อี พี อี พี ละ สามหมื่น บาท
อืม
ก็คือพอเราสนุนเออสนับสนุนแต่ละ
อืม
อี พีเนาะสมมติอ่ะก็พี่มดบอกว่าถ้าครบห้าแสนพี่มดก็จะสนับสนุนห้า
ใช่
อี พี
อ่
ห้า อีพี
อืม
เลยทุก
ก็คือ
า
คน
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็คือว่าน้องๆเวลาที่ไม่ได้มีออกงานอะไรเงี้ยเขาก็จะ
ใช่
อืม
ได้ตรงเนี้ยมาแสดงก็คือเป็นแบบเป็นงานแสดงที่อยู่ในกลุ่มปิดของ
อ่
อืม
บ้านฟ้า
า
อ่ะโอเค
อ่ะโอเคถ้า
โอเค
ไป
งานก็คือถ้า
ดิวกันแล้ว อันนี้เมื่อกี้โทรหาใครอ่ะ
โทรหาคุณโบ๊ท
ก็ถึง
ผู้
อ๋อ
ยอดถึงยอดถึง
จัดการ
อ๋อผู้จัดการ
ห้าแสนไงเราเราจะโทรดิวเลย
อืม
ไม่แล้วเขารู้ป่าวว่าพี่มดมาจากไลฟ์เนี่ย
มาบอกบอกเรียบร้อยเลย
รู้บอกเขาแล้ว
<laughs>
ใช่บอกว่าเนี่ยเพราะว่า
เอาหน้าให้ตัวเองก่อน
น้องกำลังทำ
เออ
อ่าบอกว่ามาทำแคมเปญน้องเบสทำ
น้อง
เออ
แคมเปญอยู่
เบสใช่
น้องเบสสุดใจจริงๆใช่คือเขาว่า
ใช่
เออ
ลงทุนที่จะบอกนะที่ทุกถ้าทุกคนช้านะเบสก็จะยิ่งแบบต้องนั่งเพราะเบสอะจะไลฟ์ให้ครบห้าแสนเพื่อจะให้ได้ support พี่บิ๊กด้วย
อ่
ใช่
อ่
ซึ่งมันแบบ
า
า
เขาเขาตั้งใจมากๆอะซึ่งทุกคนก็ช่วยน้องหน่อย
อืม ใช
อ่าเดี๋ยวเราก็
่
เออเอ็นดู
คือจะโทรเลยเนาะสมมติว่าครบห้าแสนปุ๊บเดี๋ยวให้เบสคุยเลยก็ได้บอกว่า
แล้ว เดี๋ยวดิวเลยอืม
อ่าจบ
เอ็นดูมากจริงๆนะน้องตั้งใจมากๆนะคะ
ใช่
ใช่
อ่ะ
คือ ถ้ายอดอาจจะไม่ได้ถึงแบบ
รีบ เร่งด้วยนะเดี๋ยวศัตรูปิด
เนาะ ใช
เออ่
สตูปิดกี่โมงที่นี่ปิดกี่โมง
ไม่เป็นไรรอได้ก็ได้ช่วย
เออ
อ่า
กันไปเป็นด้วยกันสะพานบุญ
อีกแสนเดียวเองไป
สะพานบุญ
สะพานบุญ
ไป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 อีกแสนเดียว
เนาะ
ขอยอดหน่อยค่ะทุกคนเดี๋ยวสี่
อ่า
อ่
แสนเบสร้องเพลงให้
เฮ้ย มัน
า
ฟัง
ใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
มีคนบอกว่าเข้าใจว่าพี่ครีมเป็นเจ้าของเออก็มันคือชื่อพี่ครีมไง
ครีม
ใช
ใช่
มี่
คือตอนนั้น
เป็นพรีเซนเตอร์
เออเป็นพรีเซนเตอร์ไง
เออ
คนแรกคนแรกของแบรนด์ใช่
คนแรกของแบรนด์แต่ตอนนี้นะคะพี่ครีมมีทำครีมมี่เอสนะ
คนแรกของแบรนด์
ใช
คะแล้วก็เราก็จะทำแบบว่า
่
partner ร่วมกัน
อ่
ใช
แล้วตอน่นี้
า
ช่วยกันช่วยกันซอเบส่
ใช
ต่อเบส
ช่วยเป็นเป็นซอเบสเหรอ
ไม่
หนูบอกอยู่ว่าอย่าเรียก
เขาไม่เขาไม่เรียกสอเขาให้เรียกว่าเป็นบอสยังดีกว่าบอส
เอออย่าเรียกว่าซอ
อ๋อ
เบส feel นั้น
อ๋อ
บอสเบสจริงๆก็ไม่อยากให้เรียกไม่ได้แบบเป็นเจ้านายใครอะไรนะ
โอเคไม่เอาโอเค
อ๋อ
ก็เรียกเบสนั่นแหละ
อุ้ยอีกสามหมื่นเบสจะร้องเพลงแล้วนะ
ไปไปไปเพลงอะไรเพลงอะไรนะ
เบสถ้าพวกแกไม่กดฉันจะไปกดเองแล้วนะอีกนิดเดียวแล้ว
เออเดี๋ยวกูกดเองเลยนะ
อีกนิดเดียวละตูเสียงหมายถึง
อืม ช่วยบีบีค่ะ
หมายถึงเสียง
พี่เบสขอท่า วาย ทู เค หน่อยค่ะ
อุ้ย
อืม
อุ้ยมีสาวมาก
เอ้ย
อืมไม่เราต้องบิวไงบิ
อ๋อ
เออ
วบิวบิว
อ่ามีสาม
บิวบิวบิว
ตอนนี้คือเบสเหนื่อยมากคือคือล้ามากตอนนี้คือสงสาร
เดี๋ยวอีกสามหมื่นแล้วแม่ ใช่ไป
พี่แต่พี่คีไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
อ่ะ เออจริง
ไม่ปกติพี่คิมอะไรเจ็ดชั่วโมง
เรามาอเมริกาโน่แล้วไง
เชื่อไหมมันเคยไลฟ์ทำแบบไลฟ์แบบ real time เลยนะ
เคยยาวที่สุด
แปดชั่วโมงเกือบเก้าชั่วโมง
เห็นไหม
มีครั้งหนึ่งสิบชั่วโมง
ก็คือทั้งวัน
ทั้งวันไม่พักเลยสิบชั่วโมง
วัน
กินข้าวทำนู่นทำนี่
ก็กินในไลฟ์ไปเลย
กินข้าวในไลฟ์กินน้ำในไลฟ์ลุกไปเยี่ยวบ้างอะไรบ้าง
อืม เมื่อก่อนนะแต่ว่า อืม
ใช่
ลูกไปย่อพาเขาไปด้วย
ตอนเด็กๆอะเนาะ
เออ เข้าห้องน้ำ
อืมเขาก็จะได้ยิน
แล้วทุกวันนี้แล้วทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนั้นหรือปะ
ยังพา วันนี้ก็มากสุดก็ห้า
ไม่ไม่
เริ่มไป
ชั่วโมง
ห้าชั่วโมงเหนื่อยละ
นี่ละ
ห้าชั่วโมง
เริ่มเริ่ม
พอเราเริ่มโตเนาะ
ห้าชั่วโมงก็เยอะนะเพราะเนี่ยเป็นนั่งมาแค่สามชั่วโมงเอง
สามชั่วโมงก็เลยรู้สึก
ยังล้าตาเลยใช่ไหม
เออ
หอบ
ล้าไหม
สามชั่วโมงยังไม่มีเรื่องจะคุยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าวแต่เขามีเรื่องคุยตลอดห้าชั่วโมงเลยนะ
เออ สองคนนี้มีคนร่วมคุยตลอด
เรื่องเรื่องที่เธอไม่หลอกค่ะ
จริงเหรอ
เรื่องที่เธอไม่หลอกมา
โอเค
กดไปสองรอบแล้วได้เลยค่ะได้เลยขอบคุณที่ support นะแต่เดี๋ยวนี่มันจะสามารถกดได้อีกไงพี่คือเขาไม่ได้จำกัดออเด
มา โดน
เดี๋ยวพี่ขอเข้า
อร์ค่ะ
ได้ครับได้ครับผมนั่งทอดไก่
กดอีกได้
กดให้เลยก็ได้นะคะ
เด็กสิบสองกินได้ไหมคะ
สิบสามปี
อืม
ได้
ขึ้นไปแต่สิบสองกินได้ไหม
กินได้แต่สิบสองปีขึ้นไป
อืม
อ๋อสิบสองปีขึ้นไปกินได้
อ๋อกินได้กินได้จิ้มจ่ายจบถูกต้องค่ะ support เบสนะ support
เอาเร็วคนละหนึ่งออเดอร์ให้มันถึง
อืม เพื่อนสนิทเดี๋ยวอยากขออะไรมาถ้ายอดถึงอ่ะหนูทำให้อยู่แล้วเราตามสัญญาอยู่แล้วเมื่อกี้ก็ say hello โทรให้แล้วนะ
อ่า
Say hello
คะ
เออ
เออกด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 
กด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 
ได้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 
อ่ะเจ็ดพันคนขอคนละหนึ่งออเดอร์เท่านั้นอะ
อืมทุกคนสามารถ
คนละหนึ่งออเดอร์จบละ
บูทบูทกินวันละสองถึงสี่แคปได้เลยนะคะทุกคนขาตัวกูต้านะถ้าใครอยากเร่งเลยสามกระปุกแรกกินวันละสี่แคปสี่แคปไปเลยคิมบอกเลยว่ารู้เรื่องนะคะแล้วก็ยิ่งถ้ากดตะกร้าเซ็ตคู่ครีมไปด้วยทาครีมด้วยกินไปด้วยตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกอะแกโคตรเลิศโคตรจึ้งนะคะเพราะฉะนั้นราคานี้เจ้าของแบรนด์สต็อกเยอะไม่ต้องกลัวของ
อืม
อืม
เราปลอดภัยแน่นอนนะคะกินแล้วแบบเห็นผลจริงด้วยยอดขายสี่แสนกว่าแล้วในตะกร้า
แดงนี่เลยครับ
ตะกร้าหนึ่งคืออะไรเขาถามตะกร้าหนึ่งคือไหนอะ
ไม่หรอกไอ้นี่
ตะกร้าหนึ่งคืออะไรอะ
ไม่รู้
ตะกร้าหนึ่งกูต้าไหมคะ
ตะกร้าหนึ่งคืออะไร
ตะกร้าหนึ่งกูต้า
ใช
ก็
่
อืม
คืออันนี้เหรอ
ไม่ไม่ตัวนี้
อ๋อตัวนี้
เออตัวนี้
ใช่
ห้ารอบแล้วค่ะอุ้ยน่ารักมากขอบคุณนะคะ
ก็คือตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบสามป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเหมือนราคามันขึ้น
ใช่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบมันลงแล้วเหรอ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ปรับให้
ตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
อ้าวทุกคนราคาลงตอนแรกมันขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบคูปองมาแล้ว
ราคาลงแล้วคูปองมาแล้วโอ้ยคูปองต้องชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะอันนี้ห้าทุ่มแล้ว
คูปองหมดแล้วอ่ะ
ห้าทุ่มคูปองตอนห้าทุ่มมาแล้วรีบ
คูปองล็อตสุดท้ายแล้วใช่
อ๋อ
กดค่ะเดี๋ยวราคา
อ๋อหนึ่งหนึ่งร้อย
เพราะว่าเที่ยงคืนมันจะไม่มี
มันขึ้นทุกคน
โอ้นี่มาหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทแล้ว
คูปองแล้ว ใช่
อ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบสาม
คูปองหมดอ่าถ้าหมดแล้วหมดเลย
บอกแล้วว่าคูปองมันจะหมดเพราะว่า TikTok จะปรับเรื่อยๆเลยเราเราใช่
เนี่ยจาก เที่ยงคืนคือปิดสิบจุดสิบอ่ะนะ
ใช
เออ
เอา
ทุกคนรีบกด่เลย
เอาบิ๊กมาด้วยจะสั่งพี่รอบนี้เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเรา support พี่บิ๊กด้วยพี่รู้ไหมว่าถ้ายอดถึงห้าแสนนะคะเราจะเขาเรียกว่าอะไร support
เออ support ห้องปิด
support เป็นช่องปิด
อ่า
อืม
เออ
ถึงห้ารอบ
ห้ารอบ
ใช่
ใช่ก็คือว่า
ให้ทุกคนดูฟรีอ่ะ
อ่า
เออ
เพราะว่าไม่บางทีแบบน้องๆเขาไม่ได้ออกแบบว่ามันอาจจะมีลมร่มฝนตกเราก็ไม่รู้เขา
อืม
อ่าใช่
ก็จะเอา ยอดตรงเนี้ยที่เราสปอนเขาอะห้า อี พี เนี่ยเอามาแบบว่าคอยที่จะแบบ
support กลุ่มปิดของโตเกียวมิวสิก
ถูก อ่าห้า
ใช่
อี พี ทุกคนให้
เอาไป
ห้าอีพี
ดูกันตาแฉะไปเลย
ใช
เออเพราะ
่
ใช่เพราะว่า
ฉะนั้น support ทั้งคู่
วันนี้เราน่าจะไม่ถึงห้าแสนแต่ว่าเราก็จะ
ใช่
support
อ่าเราจะ
ใช่
เออ support มัน
support เหมือนกัน
เอาขอสี่แสนก่อนเพราะว่าเอ็นดู
ขอสี่แสนก่อน
เฮ้ยไม่ได้นะเขามุ่งมั่นมากหน้าตาเขาไม่
แม่
โอ
ยอมนะเนี่ย้เขาไม่ยอมนะเนี่ย
เพื่อแม่แพ้บ่ได้อ่ะโครง่การ
ไม
เออ
นี้
ไม่เราก็เอ็นดูเขาไงแกแต่พี่มดก็เอ็นดูแล้วแบบว่าสี่แสนก็ได้อะไร
เออเอ็นดูแล้ว
ไม่ได้ห้าหนูบอกว่าห้าก็คือห้า
เงี้ย
โอเค
เออ
เออ
ไม่ย่อท้อหรอก
แล้วแม่หนูข้างนอกว่าไงบ้าง
เฮ้ยเขาแบบ
ฮะ
แม่หนู
ว่านั้นตั้งใจมาก
แม่หนูรอนานมาก
รอรอกลับบ้านพร้อม
แม่ก็
ทุกคนแม่
กัน
รอ
แม่น้องเบสรออยู่ข้างหน้า
จริงแม่น้องเบสก็รอนะ
แม่นั่งอยู่ข้างหน้าไหมครับ
เอาให้ถึง
เออ
ก็ไลฟ์ไปเลยถึงที่นี่ปิดตอนไหนก่อนไปดีลไว้เลย
เอาให้ถึง ตีสอง
อ่ะโอเคก็นั่งไปให้ถึงให้มันถึง
ตีสอง
อืมเขาตั้งใจมากๆอ่ะทุกคนจริงๆน่ารัก
ห้า
รีบ
มาก
น่ารักจริงน่ารัก
นะ
น่ารักมากเพื่อแฟนของ
จริง
น่ารักจริง
เผื่อพี่มอสจะเพิ่มเป็นแบบว่าสิบ
เขาเขาตั้งใจมาก
เอ
รอบ
ๆเออ
อ
คือเพื่อคนที่เขารักเขาตั้งใจมากๆนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ใช่ก็คือคือทุกอย่างอะเนาะมันก็จะได้ไปด้วยได้
ถ้าถ้าสิบรอบนะพี่ไปสปอนไอ้สามเดือนเลยดีกว่า
เออ
ไอ้สปอนไอ้เนี่ยที่ว่าดูแลวงสามเดือนดีกว่าแต่ว่าราคามันเท่ากันเป๊ะเลย
ใช่ หกเดือน กี่กระปุกใส่คะอยากแนะนำก็เซตหนึ่งไป
โอ้โอ้
เซตหนึ่ง
ก่อนเนาะ
กดสองรอบ
ใช่
เออ
ขอบคุณค่ะ
วายเต้าเจน
ไปตามเพื่อนมาก่อนถูกนี่ทำ
เอาไปไปไป
จริงจริงจริงตามเพื่อนก่อน
ถูกไปตามเพื่อนตามปู่ตามย่าตามมากดได้เลยเพราะปู่ย่ากระดูกเริ่ม
เอาแอคเคาคุณยงคุณย่าคุณปู่เราก็ไปเก็บปลายทางกันนะ
ใช
เอ่ อ
มันมีซิงค์ด้วยไงเออ
อันนี้คือกินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุก
ใช
ใช่
วัยนะคะ
่
คุ้มมากนี่ไงเอารีบกดเร็วทุกคนกลัวราคาขึ้นกว่านี้
อืม เป็นไทรอยด์ทานได้ไหมคะ
เป็นไทรอยด์ถ้าทานยาทานไม่
ถ้าเป็นพิษไม่แนะนำ
อืมอ๋อเป็นไทรอยด์ทานไม่ได้โอเค
ได้แต่ถ้าไม่ทานยาทานได้
ตามเพื่อนมากดขอบคุณมากค่ะตัวนี้คิมจะบอกทริคให้นะแกะแกะแคปซูลบางคนไม่อยากกินแคปซูลเนาะสามารถแกะแคปซูลผสมซีวิตในเซเว่นอะ
ใช่
ขาวไวมาก
มันขึ้นมัน
จริงแป๊บนึงนะ
จริง
อ่ะ
อืม
ใกล้แล้วแม่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาเร็ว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 
ใกล้แล้วใกล้สี่แสนแล้วเร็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 ว
ใกล้แล้ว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 
ขอคนละ ขอคนละหนึ่งอะ
ไปตามช่องเจนนี่มาคนดูสามแสน
คนดูสามแสน
จริงเหรอ
ตอนนี้หรอ
เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะแต่หนูบอกเลยเราไม่ชอบไง
ช่องพี่เจยังเถื่อนอ่ะ
อืมเราไม่จะเฮ้ยหนูหยิบ
เราไม่ชอบดูเรื่องคนอื่น
เออ
หยิบโทรศัพท์มาไวเกินนะเมื่อกี้
หยิบเลย
เห็นพี่เจมส์ไลฟ์ทั้งวันเลยป่ะเมื่อวาน
ขอโทษ
ใช่ค่ะ
แสนนี่ไงแสนเกา
แสน้เก้านะพวกแกไปเม้นเลย
ช่วยเรื่องสิวไหมช่วยค่ะ
เออพวกแกชอบหลอกคนแก่กันว่ะ
ไปเม้นกูต้ากิมมี่ด้วยนะคะที่ช่องพี่เจนี่เชิญเลยค่ะ
อ๋อที่นู่นก็ขายเหมือนกัน
ใช่ขายเหมือน
ใช่
ใช่
ได้อยู่
กัน
ขายเหมือนกัน
แต่เขายังไม่ขึ้นเราขึ้นก่อนเนี่ยตอนนี้ราคาดีอยู่นี่
อ่ะตอนนี้ราคาเดียว
อืมเอาสี่
กดสองรอบ
เอาไป
แสนสี่แสนให้เบสก่อนเร็วทุกคน
แล้วค่ะบีบี เร็ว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 
ตำประมาณกี่กระปุกขาประมาณสักเซตแรกดูก่อน
เซตแรกเซตแรกรู้แล้วแม่
ซื้อแค่เซตแรกดูก่อนทุกคน
ก็พี่ครีมบอกว่าเนี่ยทานไปสามกระปุกเริ่มเห็นผลละ
เออผิวเริ่มใสแล้ว
ใช่มันจะขึ้นหน้าก่อนว่าแบบหน้าเราจะใสคือนอนดึก
ใช่
อ่า
จะไม่โทรมเวลาหมดไปสามกระปุกคือเราจะรู้ได้เลยว่ากินกับไม่กินอะมันต่าง
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเอาไปเซตหนึ่งก่อนก็ได้ทุกคนค่ะรู้เรื่องตอนนี้ยอด
อืม
เออ
ไม่เร่งเลยจะแปดแล้วเนี่ยหนูขอสามแสนแปดก่อนเร็วสามแสนแปดก่อนเร็ว
เออยอดไม่ขึ้นเลย
เร็วเขาดาวสามแสนแปดกันอีกนิดเดียวมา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 
อืม ได้เลย
boost boost เอจี้ boost boost
โอ๊ยไม่ไม่พวกเราอะ boost energy ตอนนี้พวกเราเริ่มออกแล้ว มันเริ่ม
บูท
มา
มาแล้ว
กันเองบูท
แล้ว
ตอนนี้พวกเราเริ่มแล้ว
กันเองบูทกันเอง
boost กันเอง
พวกเรา boost กันเองก่อนตอนนี้พวกเรา boost กันเองก่อน
boost กันเอง
บูทกันเอง
boost
ไทรอยด์
บูท
กันเอง
ถ้าไม่ได้กินยา
กันเอง
เพราะ
เออ
กินได้ค่ะ
ตอนนี้ไม่ไม่มีใครกดเรา boost กันเองก่อน
เขาบอกว่าขอสปอนเซอร์เพิ่มสักสามเดือนได้ไหมงั้นทุกคนก็รีบกดตะกร้านะทุกคน
บูทกันเองบูทกันเอง ทุกคนรีบกดถ้า
อ่ะให้ได้ห้าแสนอะ
อ่าถ้าสามเดือนก็ต้องเจ็ดแสน
อืม ใช่มันเจ็ดแสนเลยนะทุกคนซึ่งขายได้ห้าแสนเจ็ดแสนนี่คือ
ใช่
เออมันแตกต่าง
แบบว่
ไม่หนูไม่งั้น
กัน
า
หนูไปบอลดีกว่าไม่ต้องให้นี่ถูกว่าไม่ต้องหอบ
เออ เออไม่ใช่
เนาะ
คือพี่มดร้องไห้แล้วว่า
พี่มาร้องไห้ด้วยหอบด้วย
พี่มดต้องกลับไปขายเพิ่มอีกคืนนะ
ได้อะไรเนี่ย ไลน์ไม่ได้อะไรเนี่ย
อืม
อีกสองหมื่นทุกคนจ๋า
อืม
เวลามีประจำเดือนทานได้ไหมเขาถาม
เวลามีปจด
เออ
ปจดชุดกินได้ค่ะกินได้เลย
ใช
ใช่มันไม่มันไม่น่าเกี่ยว
่
อืมบางคนบอกว่าดังกอพัน
กันทุกคนมันเป็นเรื่องปกติ
เฮ้ยเขาได้
คิมบอกเลยว่าให้กดเซตแบบทั้งกูต้าทั้งครีมไปเลยทาทั้งภายไอ้กินทั้งภายในและทาทั้งภายนอกบอกเลยว่าเลิศ
ใช่
คิมจะบอกว่าทาทั้งภายใน
กินทั้งภายนอก
หาทั้งภายใน
เออมั่วไปหมด
เริ่มจะเริ่มจะรวนกันหมดแล้วตอนนี้
เริ่มมั่วแล้ว
แกะเม็ดทา
เริ่ม
เริ่มจะรวนแล้วตอนนี้
ผิว อีกคนแกะเม็ดทาผิวกิน
อ่ะเร็วเร็วเร็วสั่ง
ไปเลยทุกคนไป
ที
ค่ะทุกคนขอคนละ
เลยไปเลย
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งออเดอร์ boost boost boost
เออไปเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เอาจริงนะถ้าสมมุติแบบขายวันนี้สักห้าพันบ้านนะเป็นได้เลยปีนึง
จริง
ไม่ต้องเอาอะไรแล้วตังค์เติม
เบสบอกไลฟ์ยันพรุ่งนี้
เบนบอกว่าก็นั่งได้นะแม่
เราไลฟ์
เออ
ยันพรุ่งนี้สี่ทุ่มอีกวันหนึ่ง
ใช่
ได้
ใช่เพราะเขา
อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย
เป็นเป็นแบบ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันทุกคนช่วยกัน
เออ
เออเบสบิ๊
เบสบิ๊ก
เอาไปไปไป
กเบสบิ๊กอ้าว
ค่ะเบสบิ๊ก
ให้ถึงไปถึงไปถึง
คนขอดูพลังด้อมเบสบิ๊กหน่อยคร
เร็วเร็วเร็วัน้องไลฟ์นานแล้วจริงคุณ
บ
แต่จริงๆ
พี่
ใช่
อ่ะ
พี่พาร์ทพี่พิพี่พาร์ทกดก่อน
หนูว่าเป็นเพราะว่าต่างประเทศด้วยปะ
ใช่ ใช่
ใช่
จริงๆคนต่างประเทศอ่ะ
แฟนคลับต่างประเทศเยอะใช่
เพราะฉะนั้น
ต้องต้องฝากคนไทยสั่ง
ใช่ฝากเพื่อนกดได้เลยอืม
ถูกมันจะไวสาธุแปดแปดแปดใช่ค่ะเป็นอันตรายไหมคะไม่
ใช่
ไม่อันตรายค่ะเพราะว่าเรากินเข้าไปร่างกายนำไปใช้หมดไม่ได้ขับออกตับไตไม่ได้ทำงานหนักนะคะ
อันตรายค่ะ กิน ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
สามสิบแปดแล้วทุกคน
เย่
เอาเร็วเซต
สามสิบแปด
เย่เย่
นี้เร็วทุก
แล้ว
เย่
คนสามร้อยเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ราคาขึ้นปะ
ตอนนี้
ราคาตอนนี้
สามร้อยห้าหกบาทปะยังเหมือนเดิม
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ไม่
ไม่ค่ะสำหรับตัวเซต
อ่ะเซตนี้ เซตนี้
อืมเซ็ตสามร้อยหกบาท
อันนี้สามร้อยหกบาทเหมือนเดิมอ่ะกดเซตนี้
โอ้
เออ
เอาเซตนี้เซตนี้ไป
คุ้มสุด
ใช่
เซตนี้ขอคนละเซตไปขอ
ไปคนละเซตคนละเซตคนละ
ขอคนละเซต
หนึ่งพันคนกดพร้อมกันครบเลย
เซต ใช่
อืม
หนึ่งพันคนกดพร้อมกันครบเลย
อ่ะตอนนี้หกพันคนขอแค่หนึ่งพันคนกดเซต
ขอแค่หนึ่ง
ใช่
นี้
พันแม
อ๋อ
เซตที่
่
เพราะว่าแม่แม่แม่อยู่ต่างประเทศเยอะ
ปักตะกร้าอยู่
โอ
แม่แม่
อืม
สามร้อยหก้บาทเท่านั้น
ย
ใช่
ขอเซตนี้จบเลย
อืม
จริง Western Union ก็ไม่ทันแล้ว
นี่เขาบอกว่าเพื่อนอยู่โลอยู่เยอรมันแต่ให้เพื่อนกดให้แล
พี่คนนี้อยู่ เอออยู่เยอร้มัน
วอุ้ย
เห็นไหม
เออน่ารักมากอ่ะ
น่ารัก
เนี่ยเพื่อแม่แพ้พอได้แคมเปญ
เออ ราคาเท่าเดิม
โลก
นี้
อ่ะราคาเท่าเดิมรีบกดนะทุกคนเดี๋ยวราคามัน
โลกปสต
อืม
จะกลับมาเป็นราคา
อะไรวะ
ทุกคนเร็วๆนะก่อนโค้ชจะ
เยอะกว่านี้
ขวดอะไรอะ
หมด
เดี๋ยวโค้ดมันหมดนะทุกคน
ใช
อ๋อเหมือนน่าจะยาจีน่ามั้งพี่แต่
่
อ๋อไม่ลง
ว่าไม่ได้ขึ้น
บิ๊กบอกว่าถ้าครบห้าแสนมีงานที่กรุงเทพจะให้เบคขึ้นเวทีค่ะ
โอเค
ว้า
เห็นไหม
ตอนนี้กดก่อน
กดก่อน
เออ
<laughs>
เนี่ยข้างบนอ่าน
เอาให้ถึงห้าแสนก่อนตอนนี้
อ่านข้างบนนิดหนึ่งป้ายแดงข้างบนน่ะ
อะไรก็ได้เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ไม่บนนี้
เออ
เราเสียเงินไม่ว่านะเสียหน้าไม่ได้นะ
อืมใช
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้
่
ใช่ใช่
คือตามตามแบบว่าเพจต่างๆเขาลงกันแล้วนะว่าต้องได้ห้าแสน
เขาลงกันให้ว่อนเจ็ดสิบสี่เพจ
ใช
เขาลุ้น
่
แม่
กันอยู่นะว่าจะได้เป็นสปอนโตเกียวมิวสิก
แล้วมีรูปยายครีมติดทุกอันที่อ้าปากบ้างอะไรบ้างเออ
แล้ว แล้วอ้าปากอะไรบ้างอ่ะยายยีอ่ะ
แล้วน้ำมดก็ยืนอยู่อย่างนั้นแหละในรูปทุกรูปก็ยืนอยู่อย่างนี้
แล้วพี่มดก็ยืนแบบหน้าสวยเลยนะแบบรอบทุกลูก
ยืนเฉย
ยืนเหมือนกองสลาก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีหน้าพี่ครีมกับพี่พี่พี่ไปแล้ว
ก็ติดกันไปหมดแล้วเขาก็จะไปถามว่าสองคนนี้ใครคะ
เออ แต่ทุกคนไม่เห็นหน้าพี่สกายไงเพราะว่าอยู่ข้างหลังก็
เออ
อ่
จะได้หน้าพี่ครีม
ไม่เห็นไม่เห็นนะเห็นเห็น
า อุ๊ยเหลือหมื่นห้าแล้วเอาจริงๆไม่ไม่ตลก
เออ
สี่แสนเบสร้องเพลงนะ
ใช
ถูกต้อง
สี่แสนเบสร้องเพลงให้ฟังนะคะทุกคนค่ะไม่บอกเธอเพลง
่ ใช่
กินน้ำรอเลย
ความในใจ
เพลงในใจ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นกดได้เลยสามตะกร้าไม่ว่าจะเป็นคู่กูต้าหรือว่ากูต้าอย่างเดียวหรือว่าเป็นอ่า
เพลงในใจไม่กล้าบอกเธอ
booster อย่างเดียวกดได้เลยนะทุกคนในตะกร้านี้คือมีโค้ดส่วนลดทุกตะกร้านะ
จริงพี่มดน่ารักมากเจ้าของแบรนด์น่ารักมากยิ้มตลอด
เบสเบสหน้าคล้ายบิ๊กก็ใช่ค่ะเขาเป็นคู่กันเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเนื้อคู่น่าจะคล้ายกัน
ใช่ อ่ะ
ในขอดูหน้าพี่สกายเข้ามาว่าคล้ายกับพี่คิม
ไม่ดีครับ
ไม่ขาย
ไม่น่าคล้ายนะทำหน้าเยอะ
ไม่ขายหรอก
ทำมาเยอะตอนแรกขาย
ตอนเด็กๆหน้าเหมือนกัน
อ่
เออ
ใช่แล้วก็นี่เปลี่
อ่า
า
ยนหน้าไปเรื่อยๆตอนนี้พอพี่
เพราะว่าเรา
จริง
กิ๊กไม่รู้ไปล็อก
เราจะอัปเดตหน้าทุก
เรื่องจริง
ตอนเด็กเหมือน
เวอร์ชัน
เรื่องจริงเรื่องจริงมันเปลี่ยนไปเยอะจริง
เย้หมื่นสี่แล้วทุกคนถอย
อืม
อ่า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 มาเร็ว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 
หลังเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว ลุยเลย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 
ลุยลุยลุยทุกคนกด
เซ็ตคู่คุ้มมากใช่ค่ะ
ใช่นี่คนดูหกพันสองเนี่ยเอาจริงๆอะกดแค่
จริงกดพร้อมกันคนละหนึ่งอ่ะแป๊บเดียวขึ้น
คนละหนึ่งอะแบบว่าแค่แบบพันคนก็ตอนนี้ได้เล่ยใช่
ใช พันคนพอ
ถ้าข่าวขึ้นไม่ต้องสงสัยฉันกดไปแล้วสิบชุด
เอาเฮ้ย
ว้า
เห็นไหมเขา support กันเพื่อให้ได้แบบพี่บิ๊กพี่บิ๊ก
เวอร์มาก
เออ
จะได้สปอนเซอร์ด้วยอะแก
เออ ใช่
อ๋อ
ถูก
พี่ปักไฟเบอร์มาให้ก็ได้นะ
โอเค
มามา
เผื่อใครอยาก
เออ
จะเริ่มเพิ่มให้
เผื่อใครอยากอ๋อแต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาตะกร้าน้องแอ
คนอยากกด
เออแล้วทำไมไม่ปักแต่แรก
ปอยู่ปะ
อ๋อ add อยู่ไหมอะไม่มีปะ
ไม่แบบได้เขาส่งสินค้าไง
ไม่น่ามีอะพี่ต้อง add ก่อน
อ๋อก็ได้ไหม
น้องเบสถ้าปักปักไฟเบอร์ได้ได้ไหม
ขอปักเพิ่มไปได้ไหม มันจะได้ไม่หมายถึงว่า
อืม
อ๋อ
สินค้าในแบรนด์น่ะ
อืม
หนูติดอยู่อ่ะ
โอเค
อ๋อติดอยู่ไม่
อ๋อ
ไม่
ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เป็นไร
ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่มี
ไม่ได้งั้นอ่ะ
ห้ามพูดถึงไฟเบอร์ทุกคน
อย่างอื่นไหม มีอย่างอื่นไหม
no no ไฟเบอร์
เออน้ำชงยาจีน่าก็ได้
น้ำชงได้ไหม
น้ำชงได้ไหม
น้ำชงแปลว่าอะไร
ถ้าเหมือนกินข้าง
น้ำชงผู้หญิง
น้ำชงผู้หญิงอ่ะกินข้างในอ่ะ
น้ำชง
แบบว่าดูดูแล
กินแล้วมันทำไมอ่ะ
หมายถึงตกคงตกขาวไม่มี
ด้านในอย่างเงี้ย
ขาวอะไรเงี้ย
ไงลูก
อ๋ออันนั้นได้
จำเดือนโอเค
ปักไปเฉยๆเผื่อแบบคนที่เขามีพวกไม่กินกูต้า
เออ
อ่ะจะได้มีช้อยอื่น
ไม่กินอะไร
เออ
จะได้มี choice อื่นให้เลือกกดใช่ใช่
ครบห้าแสนบอสคงซึ้งมากเบสทำเพื่อค่ายโตใช่
โอ้แล้วดูไอ้นั่งอันนี้เดี๋ยวแบบ real time เลยนะว่าเบสนั่งไลฟ์กี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวดูให้
หนูเปิดอันนี้ให้พี่อีกรอบหนึงได้ปะพี่จะ เอาสินค้า
แบตเริ่มหมดแล้วมี power bank
เบสนั่งไลฟ์มาสาม ชั่วโมงแล้วนะ
เบสตั้งเลยสาม
ไหม
โอเค
ชั่วโมง
อืม
เดี๋ยวพี่ชาร์จนะ
แล้วนะคือจริงๆมันเกิน
สุดมาก
คือหนูต้องหนูต้องเปิด TikTok
เวลาแล้วแต่เบสก็
จริงๆเขา
ตัวเองใช่ปะ
คือแบบ
เขาไม่ต้องทำยอดก็ได้นะเนี่ยอืม
อ่ะ เดี๋ยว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 
อืมแต่เขาทำเพื่อจริงๆเพื่อ
อืมเออ
ได้ยินนะ
อ๋อ
อ๋อ
ได้ยิน
ได้ยินเหรอ
ไอ้กระซิบโคตรดัง
กระซิบเหรอน่ะข้างหูเลย
เสียงในหัวดังนะเมื่อกี้ได้ยินนะได้ยินนะ
กระซิบโคตรดัง
กระซิบข้างหู
ไปไปเอาให้ถึงสี่แสนกันตอนนี้สี่แสน
เออ เออ
สี่แสนขอบคุณน้อง
เออ
ไม่ต้องหลับต้องนอนตอนนี้ไม่ต้องหลับต้อง
เบสนะคะ
เอ
นอนหนูลุ้นมากเลยเอาให้ถึงเอาให้ถึงเอาให้ถึงเอาให้
อ
ใช่
อืม
ถึง
เอาให้ถึงเอาให้ถึงเอาให้ถึง
แล้ว
มาทุกคนราคาดีมาก
เฮ้ยจะ สามแสนเก้าแล้วจะสามแสนเก้าแล้วค่ะเร็ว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 
มาเขาดาวสามแสนเก้ากันทุกคน
เบสสู้จริงๆได้เลยค่ะ
เบสสู้
ใช่
เมื่อยไหมเมื่อยไหม
จริง
ไม่เมื่อยค่ะ
ไม่เมื่อยสู้กัน
ถ้าถ้านั่ง energy มันจะหมดต้องยืน
อ๋อโอเค
ถ้านั่งปุ๊บ
น้องคิมใช่ใช่ใช่มาช่วยเบสพูดนะ
หัวพับเลยนะ
กลัวว่าเบสจะเสียงหมด
เออ
เฮ้ยแต่พี่คิมก็น่ารักไงหยุดยาวเลยไม่ไปไหนเลย
ใช่ เออ
ใช่
แต่ตอนแรกบอกจะไปตั้งแต่สองแสน
จริงๆก็กะว่าจะจะแวะมาหาเฉยๆแบบสองแสนกลับอะไรเงี้ยแต่นี่ก็
เออเป็นไง
เออ
โดนเขาดึงไว้เลย
เอ็นแบบ ไม่เห็นเราแบบทำเพื่อแฟนไงแล้วเราลุ้นกัน
ลุ้นลุ้นเหมือนกัน ลุ้นเหมือนกันอยาก
อ่าเพราะว่า
รู้เหมือน
ให้ถึง
ตอนเด็กๆเราก็เคยเป็นนะทำเพื่อแฟน
กัน เพราะเราก็อยากไปขอนแก่นเหมือนกัน
โอ้
เออเราอยากไปขอนแก่น
เออไปไหมล่ะ
ไป
ไปไหมเราไปกันสักวันนัดกันไป
ไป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 
ไปพวกเราก็บินไปด้วยกัน
ไปไป ได้ได้ได้
เออ
นั่น
จริงๆอยากไปเที่ยวขอนแก่น
ไปขอนแก่น
เออ
ขอนแก่นเดี๋ยวดูพาเที่ยวหนู
จริงเปล่า
หนูก็ไม่หนูคนก็คนขอนแก่นพ่อหนูคนขอนแก่น
เอ้ย
วาย
อันนี้เป็น เอฟ ซี พ่อหนูจริงปะเนี่ย
จริง
จริง
แล้วทำไมไม่รู้ว่าเขาคนขอนแก่น
รู้ว่าคนขอนแก่น โอ้เขาจะบอกคนใสครับคนขอนแก่นครับอย่างนี้เลยโธ่
ไปฟินคลับแน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
เออ
อ่าเป็นข่าวของผู้ใหญ่บ้
เราอยากไปเจอเขาเราเอฟ
นี่ค่ะ
าน
ซี เขาไงเบส
เขาไม่ให้หนูเข้าตอนนี้แต่ว่าถ้าเราไปด้วยกันหนูก็จะมีเพื่อนเข้า
เป็นบาร์โฮสด้วยนะ
อ่
เออ
เออไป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 
า
นี่นี่นี่จะมันจะมันจะพื้นขึ้นมาแล้ว
จะสีแล้ว
ไปเร็ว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 ไม่ไม่พูดจริงนะเนี่ย
จริงพูดจริงไม่ได้โกหกเดี๋ยวจะขึ้นโคราชเหมือนกันเดี๋ยวจะไปหา
จริงจริงจริงเดี๋ยวก็นัด
เออ
ด้วยขอนแก่นด้วยไปไหม
ได้แล้วก็นัดกันโอเคโอเค
โอเคพาเที่ยวด้วยนะโอเค
ได้ขอนแก่นขอนแก่นหนูชำนาญ
เขาไม่ให้เข้าใช่แต่เขาบอกว่าอะไรไหมเขาไม่ให้เข้าแต่ถ้าไปกับคนนี้คือจะมีเขาว่าคือเบสคิดถึงเขาปะ
เออ
จบไหม
เออ
เบนต้องให้เขาพาเข้าปะ
อยากพาทุกคนไปเที่ยวขอนแก่น
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเคไม่มีไม่มีแอบแฝงใดๆโอเค
อ่ะ
เออ
แค่เราแบบ
ลุยลุยลุยอ่ะ
ลุยลุย
ก็พ่อหนูหนูเป็นคนขอนแก่นเหมือนกันเออ
เอาใช่ใช่โอเค ลุยเลยพาเที่ยวด้วยแค่นั้นโอเค
ใช่หนูพาหนูรู้มีร้านอาหารอร่อยเยอะแยะมากมาย
อุ้ยเร็วเร็วเร็ว
จัดไปเฮ้ยมาแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วหมื่นเดียวเดี๋ยวได้ร้องเพลงละ ทุกคน
อ่ะ
อืม
มันใกล้ฝั่งฝัน
เออ
ไปแล้วขอคนละขอ
มากเลยอ่ะ
เข้าไม่ได้ค่ะ
คนละหนึ่งออเดอร์
ทุกคนช่วยนั่งสปีดโบ๊ทกันได้ไหมมันจะได้ถึงฝั่งฝัน
ทำไมเขาเขาพิมพ์มาว่าเข้าไม่ได้อ่ะเบส
ไม่มันเป็นไอ้นี่มันเป็นบาร์โฮส
เข้าไม่ได้ อ๋อมันมันเป็นบาร์โฮสฟิน
อ๋
แต่
คลับ
อ
จริงๆบาร์โฮสเขาก็ให้ผู้หญิงเข้านะ
อ๋อเขาห่วงเขาห่วงค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
เขาห่วงเบสค่ะ
จริงเหรอ
ปกติบาร์โฮสไม่ค่อยให้
ที่
ใช่นางไม่
ผู้ชาย
ขอนแก่น
เข้า
เข้า
เหรอ
นางนางเป็นเจ้าของบาร์โฮส
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเองก็ได้
อื ม
กลายไปสมัครได้ไหมล่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่
แต่อยากแต่
ไม่
ไปไป
อยาก
สมัครแบบเข้าไป
หาค่ะ
อ๋อ
ซื้อเองเลย
เข้าไปซื้อ
ไอ้น้องพี่ให้สามพันดื่มลงอะไรเงี้ย
ลง
อารมณ์แบบ
แปลกๆปะ
ใช
มึงมานี่มึงกลับมานั่งตรงนี้อะไรเงี้ยเออ
่
เออ
เจ๊เองสามพันดื่มอะไรเงี้ยอ๋อไม่เอา
เขาบอกว่า
เฮ้ยทุกคนเร็ว
ถ้าต่างประเทศอยากสั่งให้สั่งกับแม่แซมให้แม่แซมกดให้
ติดต่อแม่แซมเลยติดต่อแม่แซม
อ๋อติดต่อแม่แซมได้อ่า
แม่แซมคือช่างแต่งหน้าของบิ๊กอ่ะไป
อ๋อนั่งแต่งหน้า
เดี๋ยวแม่แซมเขาจัดการให้องค์โอนอะไรกันไปให้เรียบร้อย
อ่ะไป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 
อ่ะไปไปไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยว
ดูแม่แซมเขาทำถึงนะ
เอาให้ถึงเอาให้ถึง
ใช่อ๋อ
บอยไม่ให้เบสข้าวเขาเคยบอก
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้
โอเค
แล้ว
แล้ว
เบสไม่เข้าอยู่แล้วงั้นน่ะเดี๋ยวกายเข้าเอง
เดี๋ยวเบสรอข้างนอก
อ้าวแต่ว่าถ้าทุกคนเข้ากันหมดแล้วให้หนูอยู่ข้างนอกคนเดียวเหรอ
ใช่น้องเบสหิ้วน้อง น้องเบสหิ้วน้องครีมไปด้วยสถานะจะได้ขยับเร็วขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวหนูแอปเป็นหมอดูเลยเอา
ใช่
แอปเลยรูปประคำห้อย
รูปประคำอะไรแบบนี้ แอปเป็นหมอดูไปเลย
แต่งชุดขาวขึ้นเครื่อง
พอสมมติเจอพี่บิ๊กปุ๊บไอเขาเรียกกลางแผง แล้วก็ทำมือโดนเข้าโดนเข้าเนาะ บิ๊กแกต้องมาคบกับเบสอะไรอย่างงี้คือหนูสามารถเล่นได้นอกจากแม่กดตะกร้าดูยังไม่เก้าหมื่นเลยอ่ะ
เออ
อืม
จริง
ใช่
เออ
ขนาดขนาดนี้แล้ว
เออหนูเป็นหมอดูให้เลยนะถ้าพี่
อืม เออ
อ่ะ
กดอ่ะ
เอาให้ถึงสี่แสนกันตอนนี้จะได้ร้อง
ใช่
เออ
เพลงแล้วก็
สี่แสนร้องเพลง
เรามาลุ้นห้าแสนกันต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 
เรามาลุ้นเรามาลุ้นห้าแสนกันต่อเพื่อ
พี่เชนมีมีน้ำชง
ใช่
โตเกียวมิวสิก
ยาจีน่าไหมมี
ขอขอแบบ
ชงมี
แตะหน้าจอทีหนึ่งก่อนขอแบบอีกทีหนึ่งแบบว่าทีเดียวมาเลยได้ไหมแบบร้อยบ้านอ่ะ
อ่
เออ
ทีเดียวร้อยบ้านทุกคนร้อยคน
า
อุ้ยเก้าหมื่นแล้ว
พร้อมใจกด
อันนี้คือให้วางตรงนี้ถูกป่ะ
น้องเบส
ป่าป่าเปิดตั้ง
ใช่ใช่วางได้เลย
เออเอา
เอา
วาง
เท่าที่ได้
ไว้ข้างล่างก็ได้ลูกอ่ะ
อ่ามา
อ่าโอเค
ถือข้างล่างเอง
อ่าเห็น
อ่า
นี่ค่ะน้ำชงยาจีน่าทุกคน
ไหมเนี่ย
มีแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
ในตะกร้ามีแล้วนะ
มีตะกร้าด้วยกดตะกร้าได้เลย
อันนี้ช่วยอะไรคะ
เป็นน้ำ
พูด
เออ
ชงดูแลผู้
ไม่ได้ค่ะ
อันนี้
ผู้
ผู้หญิง
หญิง
หญิงอ่ะ
อันนี้เรื่องผู้หญิง
อ่า
อ๋อ
น้องผู้หญิงเนาะ
ใครที่แบบชอบกินปลาร้าของหมักดองตัวนี้กิน
ใช่
อ่า
ได้เผื่อแบบว่าเป็นตัวเลือกให้คนที่แบบว่าเออ
ที่ไม่กินกูต้า
ไม่กินกูต้าไม่กิน
ใช่ไม่กินกู
อ่า
อ่า
อุ้ยราคาดีมากร้อยเจ็ดสิบเก้าเอง
ต้าไม่ได้ทาครีมทาผิว
จากสองร้อย
อะ
ใช่
เก้าสิบค่ะดูด้วย
เฮ้ยร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเอง
ใช
คุ้มม่าก
บอสหวงสั่งการไว้ว่า
ใช่
อ่ะทุกคนมีตัวเลือกใหม่สำหรับใครที่ไม่อ่ะไม่เอากูต้าหรือได้กูต้าไปแล้ว
ไม่ให้เบคเข้า
อ่
อ่ะ
ใช่ใช่
า
แล้วอันนี้สำหรับผู้
อ่ะ
น้ำชงอีกทางเลือกใช่เพื่อ
หญิง
ใช่
support บิ๊กบอสนะคะทุกคนค่ะ
บอสบิ๊ก
เออบอสบิ๊กเบสบิ๊ก
อืม
คือชื่อชื่อบอใบไม้เหมือนกันอ่ะคือคนอะไรมันจะพรหมลิขิตปะ
เออ
ก็บอกด้อมบีบีไง
ทุกคน
เออ
เออ
อ่ะทุกคนกดอันนี้อ่ะแล้วคนละคนละคนละหนึ่งอ่ะ
อันนี้ฝากพี่เจนไปแล้วนะทุกคนบอกว่าไปฝากพี่เจนที่ขายบอกว่าฝากไปแล้วนะคะ
ใช่
ฝากไปแล้วนะคะเนี่ยขออีกหนึ่งหมื่นเบสร้องเพลงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เบสร้องเพลงแล้วอีกหนึ่งหมื่นเท่านั้น
อ่ะ
เร็วๆทุกคน
นะคะ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวน้องเบสจะร้องเพลง
เพื่อ support ด้วยบีบีน้ำชงดีมากใครยืนยันอีกเสียง
อืม
ขอบคุณนะคะ
เห็นปะ ใครคันๆอะไรเงี้ยน้ำชงช่วยได้นะคะ
กดไม่ติดเลย
มันมันมันพูดไม่ได้ไง
อ๋อ
อ๋อ
อ่
ปกติแบบกินของหมั
โอเคโอเค
า
กดองอะไร
อ่า
ใช
งี้
โอเคโอเค
่
เออแล้วมันจะมีอันนั้นน่ะ
โอเค
อ่า
เออน้ำชงอร่อยจริงอร่อยด้วยและช่วยเรื่อง
น้ำชงอร่อยอ่ะ
เออ
แล้วดูพรีเซนเตอร์น้ำชงด้วยนะเอ้ย
อ่
เอ้ย
มีหนมนะ
า
มีหนม
เออ
ใครพรีเซนเตอร์
ขนม
น้องขนม
อ๋อ
อ๋อ
เออ
มองไม่เห็นรูปมันเล็ก
อ๋อ โอเค
ทำไมต้องห้ามเข้าด้วยเพราะเขาห่วงไงคะ เ
ใช่เขาห่วง
เออ
ออมัน
เฮ้ยก็
เอากดก่อนกดน้ำชงก่อนตอนนี้
มาไวมากก็เก้าสองแล้ว
อืมก็บอกแล้วเหลือแปดพันนะคะเบสร้องเพลง
ใช
เอาไปไป่ไปอ่ะน้ำชงก่อนตอนนี้
ให้นมลูกกินได้ไหม
กินไม่ได้ครับ
ให้ลูกทำไม่ได้
ให้นมลูกกินไม่ได้นะคะ
หนึ่งห่อมีสิบห้าซอง
หนึ่งห่อ สิบห้าซอง
อืม
สิบห้าซองเลยนะคะหนึ่งห่อสิบห้าซองตัวนี้นะอีกทางเลือกสำหรับคนที่แบบกดแล้วแบบว่ากดกูต้าก็แล้วกดครีมก็แล้วเอาตัวนี้ไปอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อ support กันนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ ลุยกันต่อ
ลุยกันต่อหนึ่งห่อสิบห้าซองเรากินวันละซอง
แฟนคลับเบคคำสิงคงขาวกันทั่วหน้าจริง อ่ะอ่ะข่าวแล้วเป็นไงสุขภาพต้องดี
อ่
ใช
ต้องน้ำชง่นะ
าน้ำชงน่าสนใจคนท้องกินไม่ได้นะ
อ่ะแล้วช่วยกันกดค่ะทุกคน
ใช
คะ
คนท้องกินได้ไหมคะ
่
กินไม่ได้ครับน้ำชง
ใช
ช่วยเรื่องอะไรคะใครที่สายของหมักดองเราจะมีแบบนั้นอยู่แล้วเนาะของผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะพูดไม่ได้เลย
ตัวนี้มีส่วนผสมกูต้าไหมไม่อัน
ไม่ตัวนี้ไม่มี
กูต้าคืออันนี้
เราวิ่ง
อืม
อ่ากูต้าคือ
ก่อน
ตัวนี้จะเป็นสารสกัดเกี่ยวกับผู้หญิงโดย
อันนี้ข้างหน้า
ใช
เฉพาะเล่ยใครที่แบบว่าชอบกินปลาร้าของหมักดองมีปัญหาเรื่องแบบด้านในผู้หญิงเงี้ยอ่า
ค่ะ
อืม
น้ำชงนะคะตัวนี้เป็นสีชมพูเป็นรสองุ่นนะคะกินง่ายมากไม่เฝื่อนแล้วก็ไม่ขมอร่อยมากๆทุกคนค่ะ
อ่า ใช่
ชงให้ดู
อืม
อืม
สีน้ำหน่อย
อ่า
ชงให้ดูสีน้ำหน่อย
มีแก้วปะ
เธอเอาแก้วหน่อยครับผม
พี่เขาไปเอาแก้วให้
เฮ้ยหกพันแล้วเบสจะร้องเพลงแล้วคิมอยาก
เฮ้ย
ไป
ฟังมาก
นิดเดียวเอง
ไปไป
ช่วยคิมหน่อยคิมอยากฟังเสียงเพราะคิมเพราะฟังเสียงนิดเดียวก็คือแบบเสียงเพราะมาก
ใช่ เพราะมาก
ใช่ค่ะน้ำ
แล้วอะ
ใช่
กินน้ำรอแล้ววอร์มคอรอแล้ว
ชงเพื่อสุขภาพผู้หญิง
เออวอร์มคอรอ
อืม วอร์มคอรอแล้วกินน้ำวอร์มคอ
ทุกคนเร็วเร็วเร็ว
น้ำชงเพื่อสุขภาพผู้หญิงนะคะตัวนี้บอกเลยว่าอร่อยมากทุกคนมันเป็นเป็นรสองุ่น
ใช่
กูต้าได้สามกระปุกใช่ค่ะได้ไปเลยสามกระปุกถ้า
เคียวโฮ มัน
ใช่
กดในตะกร้า
กลิ่นหอมมาก อ่า
ได้ตามนี้เลยที่วางอยู่นี่ กดตะกร้าข้างล่างเลยทุกคน
ตัวเปิดผิวได้อะไรบ้างคะ
จะได้ booster หนึ่งได้กูต้าสามค่ะผม
อ่า แก้วคู่เอ้ยมีสังเกตแก้ว
อันนี้อันนี้
อ่าชงชงน้ำชงแล้ว
มีแซว
เออ
อ่า
อันนี้จะกินเองนะจะกินเอง
เฮ้ยสีสวยมาก
ใช
ใช่เป็น่น้ำ
เออ
สีชมพ
ชงอันนี้เป็นูน้ำชงผู้หญิง
สีชมพูเหมือนหัวใจเบสเลยตอนนี้นะคะทุกค
อ่า
น
ขอบคุณนะคะกดเลยของเขาดีมากจริงทุกคนน้ำ
ชงเก่ง
เออ
ชงตัวนี้
แวะเก่งมาก
เฮ้ยอีกสามพันอีกสามพัน
เฮ้ยอีกสามพันเองนะเนี่ย
ทุกคนน้ำชงตัวนี้หนูบอกเลยว่าเป็นน้ำ
ไป
อืม
ชงที่แบบกินดีมากนะ
อีกสองพัน
อืม
ช่วยเรื่องอะไรคะช่วยเรื่องภายในของผู้หญิงค่ะ
คะ
ใช่
เอ้ยเบสจะพูดดีกว่า
ทุกคน
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้ครับพูดอย่างนั้น
ใช่อ๋อ เป็นช่วยเรื่องผู้หญิง
เอาผู้หญิงแบบผู้หญิง
โอเค The best TikTok The best
I love you I love you
อ่
application TikTok
I love TikTok
า โอเค
ร้องเพลงใส่ไปเลยมาร้องเถอะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวนะ
อ่ะให้น้องเบสชงให้น้องเบสชง
อ่ะได้
ใช่
อ่ะน้องเบสชง
เดี๋ยวนะ ขอเช็ดปากก่อน
ยาวไปยาวไป
กดเลยค่ะของเขาดีจริงๆขอบคุณค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสามพันบาทแล้ว
ใครที่แบบว่ามีปัญหาผู้หญิงนะคะแบบมีขาวๆอะไรเนี่ยกินได้หมดเลยนะตัวนี้ใครแบบชอบกินของดองชอบกินปลาร้าตัวนี้กินดี่มากๆแล้วก็หนึ่งห่อนะคะวันนี้สิบห้าซองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะ
ใช
ใช่เล
ใช่ครับ
ยผู้ชายกินได้ไหมคะ
กินไม่ได้ค่ะน้ำชง
ผู้ชายกินก็แค่อร่อยเนาะ
อ่
เออ
อ่า
า
กินก็แค่